โอเคขึ้นได้เลย3 2 1ขึ้นได้เลย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาไอ้คายเวลลี่ไอ้สัสอ้าวอย่างงี้ก็ถ่ายขี้กองตายก่อนเลยมึงคายเวลลี่สัสเอาไอ้เหี้ยชนกระเด็นไอ้อ๊อฟเอาไอ้เด็กจกกระเปนไอ้สัส
เนี่ยแหละ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมกับพวกผมฟีลองเช่นเคยฮะวันนี้มาในด่าน ATV Battle นะฮะเราจะมาแข่งรถ ATV กันได้พี่ขอสีเขียวเว้ย
เอาสีเหลือง
โอเคเราจะขับไปชนฝั่งตรงข้ามนะไอโอรีบขึ้นรถไอ้สัตว์เร็วๆไปเว้ยฝนตกด้วย
มึงจะมาเดินติดรถกูทำไมอ่ะ มีแพนยา
ชีวาวาเป็นยือต่อ
แม่ชนกันนี่ไง
เฮ้ยเจล้มแล้วซ้ำแล้วเจล้มเอ้ยซ้ำล้มต้องซ้ำเอ้ยคนล้มต้องซ้ำเอาไปเอารถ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 ชนเจ๊
บอกเขาอย่าล้มไอ้สัตว์ล้มเอง
ชน อุ้ยล้มไอ้สัตว์เลยล้ม ไม่
บอกเขาอย่าล้มไอ้สัตว์บอกเขาอย่าล้มบอกเขาอย่าล้ม
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อนเอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้รถไอ้คายเวลี่ไอ้สัตว์
บอกเขาอย่าล้ม
คายเวลี่มึง
บอกเขาอย่าล้มแม่ย้อย
ไอ้คายเวลี่ไอ้สัตว์ไอ้ล้มเอาทับ
บอกเขาอย่าล้มบอกเขาอย่าล้มไอ้สัตว์
เรียบร้อย ไปหนึ่งเหลือคายเวลี่เหลือคายโอ้ยล้มไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ล้ม
บอกเขาอย่าล้มบอกเขาอย่าล้ม
ไอ้ล้ม
บอกเขาอย่าล้มไอ้
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
บอกเขาอย่าล้ม
เฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยนี่ขับรถขับเอาเหี้ยกูไหนเนี่ยเฮ้ยกูบักถอยไปดิไอ้สัตว์
บอกเขาอย่าล้ม
เฮ้ยดัน
บอกเขาอย่าล้ม บอกเขาอย่าล้มบอกเขาอย่าล้ม
ชนฟุก เฮ้ยเดี๋ยวชนกันเองชนฟุก
บอกเขาอย่าล้ม
อย่าให้ฟุกขึ้นอย่าให้ฟุกขึ้น
บอกเขาอย่าล้ม
เอ้ย ขายเวลี่ขายเวลี่เอ้ยขายเวลี่แม่งดึงขึ้นรถแล้ว
บอกเขาอย่าล้มเอ้ ยสัตว์เลย
ขายเวลี่ขายเวลี่ทำอะไร ทุบตบขายเวลี่เลย เฮ้ยไอ้ดึงขึ้นรถอีกแล้วไอ้สัส
เออโดน
เอาเหี้ยชนพวกเองขอโทษ
ตัวเฮียอะไรกันวะเนี่ย โอ้โดน
อย่าให้ขึ้นรถอย่าให้ขึ้นรถอย่าให้ขึ้นรถเอ้ย
นี่ไง
เอ้ยลงฆาตกร ดีมากเฮ้ยตายห่าหมดเลยนะเหลือหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไอ้สัตว์เอาเหี้ยชนกันเองชิบหายแล้ว รีบลุกรีบลุกเอ้ยรีบลุกรีบลุก
โดนอัดตัวดำเออ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
ไปตามเลยตามหน้าเลยตามหน้าเลย
อย่างงี้
ตาม
อย่างงี้เหรอฟุก
โดนตีสองที
ดี ดีแม่งล้มพอดีเลยสัตว์
เฮ้ยมันลงตีกันได้ด้วยเหรอ
ที่นี่บราซิลที่
ได้
ผม
นี่บราซิล
นึกว่าชนได้อย่างเดียว
ฆ่า ตัวเลย
ไม่ตายเฉยเลยอ่ะ
ไม่แต่หาพี่คาเวลี่จริงโดน
อย่าเพิ่งเริ่มนะ
ชนไป 10 ทียังไม่ตายเลย
อย่าเพิ่งเริ่มนะเดี๋ยวขอผมใส่หน้ากากก่อนอย่าเพิ่งเริ่มนะ ขอใส่หน้ากากเดี๋ยวผมนับ3 2 1เริ่มขึ้นรถกันได้เลยอย่าเพิ่งขึ้นรถขอใส่หน้ากากก่อน อย่าทุกคนอย่าเพิ่งขึ้นรถอยู่นิ่งๆก่อน
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เดี๋ยวฉากไม่สวย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ได้
โอเคขึ้นได้เลย3 2 1ขึ้นได้เลย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาไอ้คายเวลี่ไอ้สัสอ้าวอย่างงี้ก็ถ่ายขี้กองตายก่อนเลยมึงคายเวลี่สัสเอาไอ้เหี้ยชนกระเด็นไอ้อ๊อฟเอาไอ้เด็กจกกระเปนไอ้สัสคายเวลี่เฮ้ยคายเวลี่อะไรเล่า เอาดิเอาดิ
นี่ไง
ทุบแม่งเลยคายเบลลี่ทุบเลยคายเบลลี่ทุบเลยเรียบร้อยตาย ฐานขี้โกงผมก็ได้ใส่หน้ากากก่อน
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคเดี๋ยวช่วยกันให้ช่วยกันให้ เฮ้ยช่วยกันให้ขึ้นขึ้นออฟดิขึ้นออฟดิขึ้นอุ้ยอุ้ยล้มอุ้ยหมุนหมุนหมุน
นี่ไงแม่
ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยขึ้นดิขึ้นดิเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยล้มอีกแล้วอยู่อะไรไอ้สัตว์เอ้ยปุ๊กปุ๊กปุ๊กไปแล้วกูแล้ว
เวเดอร์เหรอเวเดอร์เหรอ เวเดอร์เหรอ
เฮ้ยโอ้ย ปุ๊กใจเย็นปุ๊กปุ๊กใจเย็น
เจ๊เหรอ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 
เออ เดี๋ยวดิ เฮ้ยเดี๋ยว
เจ๊เหรอ
เจ๊ตองตายเลยฟุกเหลือฟุกคนเดียวฟุกเมื่อกี้ฟุกทำอะไรเต้ยเหรอเฮ้ยฟุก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 ทำอะไรเมื่อกี้ฟุกทำอะไรเออ
นี่เหรอ นี่เหรอ จังหวะนี้ไอสัตว์ชนกันเองแล้วไอ้เนี่ย
โคตรชุลมุนอ่ะ แม่งฮาจริง
เออใครโกงอย่าให้ผมรู้นะ
เพื่อนตายกันหมดเมื่อกี้
ไม่ ผมเห็นอยู่คนหนึ่งกำลังยืนเต้นอยู่ขับรถมาสอยเฉยเลย
เออกูบอกเดี๋ยวรอใส่หน้ากากก่อนเดี๋ยวกูออกกล้องไม่รอไอ้สัตว์แม่งวิ่งมาเลย ไอ้เหี้ย
ไอเราก็ซื่อๆไอเราก็ซื่อๆยืนออกไปเต้นไอ้นี่คนนี้ขับรถมาสวนเฟลล้มเลย
ขี้โกงตายก่อน
ไอ้เหี้ยแล้วเหยียบกูต่อยกษัตริย์
เฮ้ยขอคันเขียวขอคันเขียว
นะฮะฮะ
คันสีแดงเว้ย ไป
วิ่งมา วิ่งมาเอา
เอ้ย
เฮ้ยเอ้ยขึ้นไปทำอะไรข้างบนขึ้นไปทำอะไรข้างบนใครขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะ
ไอ้ชนดิโอ๊ตมึงรอป้อมตัดไปปีไอ้สัตว์
ไปเว้ย
แคมแคมแคม
เฮ้ยเฮ้ย ข้างบนไม่มีโอ้โหไอ้เหี้ยกระเด็นไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยกูชอบสีเขียวขอสีเขียวแล้วกันนะ เออขอสีเขียวแล้วกันเออเออเออขอออกข้างนอกก่อนไอ้สัตว์ เอาเว้ยเอาเว้ยมันไม่ช่วยเพื่อนเอ้ยไอ้สัตว์ดำกันเองไอ้เหี้ย
ดีไง โอ้ยแม่ย้อยแม่ย้อย
เอาล้มไอ้สัตว์ เออ เอ้ยใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น
เอาเจ๊ฆ่าทำไมเจ๊ฆ่าเขาทำไมเจ๊
เออ
คนนี้ทำอะไรวะ
เจ๊
ฆ่าเพื่อนทำไม
คนนี้ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ข้างบนข้างบนทำอะไรลงมาลงมาเร็วขายไปรี่สัตว์เอาขายไปรี่ลงแล้วขายไปรี่ลงเอาขายไปรี่เลย เฮ้ยเฮ้ยขายไปรี่ไปไว้สัตว์ เอ้ยเกม เออเออขายไปรี่โดนลุมยำเออไอสัตว์ดำกันเองนะ
โดน เขาเรียกว่าการลงแขกอย่างนี้
เออ เออ เรียบร้อย
ลงแขกไอ้สัตว์แล้วชนผมทำไม
ไอ้แล็บมีทำอะไรข้างบนไอสัตว์เห็นแก่ตัวไหมเพื่อนโดนฆ่าเนี่ย
ไอ้ตามมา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 ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นไปรอมันไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ทำไม่ได้ไอ้สัตว์มันล่อเรา
เออขึ้นไปเลย เออเอาป่ะไอ้แล็บเอาเด็กช่างมึงหนึ่งไหนเนี่ยมึงหนึ่งไหนล่อแม่งเลยจวกเลยสัตว์เอ้ยเอาเด็เอาเด็ 3-1เลยกูได้เลยไอสัตว์
ไอ้สัตว์ ไอ้แม่ย้อย
เออเหลิงเดิงเจ๊อยู่ไหนเจ๊อยู่ข้างนอกเจ๊อยู่ข้างนอกตรงนี้แน่เลยข้างล่างเจ๊อยู่ข้างล่างเหรอ เฮ้ยลงไปตายเนี่ยไอสัตว์ เฮ้ยลง ลงบันไดลงบันไดลงบันไดดีแหมเจ๊ตองนี่เนียอยู่ข้างล่างโอ้ยตายละ
ลงบันไดเป็นระเบียบลงบันไดเป็นระเบียบร้อยเป็นระเบียบร้อยเป็นระเบียบ
นู้นไงเขาโดนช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 นแหมเจ๊ตอง
นายไงทำเป็นเนียน
ไปยืนเนียนไปยืนเนียน
ทำเสียเป็นเรียนมาทำเสียเป็นเรียนมา
อะไรเลยเจ๊ เฮ้ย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 เจ๊เราแล้วเจ๊เราก็ลบ3-1ไอ้สัตว์เฮ้ยอะไรเจ๊ตบเจ๊ทีนี้เจ็บตบเลยเออเก็บเงินด้วยเอ
นี่ไงตบ นี่ไง สาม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 
อ เออ
ทำเสียเหมือนเรียนมา
เจ๊บอกกูสาดเนียนอยู่ข้างนอกนะเจ๊เค
ตายเลย
ผมว่าคงต้องกลับไปขับรถเหมือนเดิมนะ
อืม
ไอ้แบบนี้หนุกดีแบบนี้หนุกดี
มึงกับพาพี่เกมไปตายหาไอ้สัตว์เนี่ย
เกมกระโดดลงไปเองแบบอารมณ์แบบ arena ที่มีควายเต็มเลยแล้วแบบชน
ไม่หรอกไอ้สัตว์พวกกูขึ้นไปมึงก็ตายกันหมดแล้ว มึงก็พาขึ้นไปมั่ว
ยกมือบอก
เออ
แต่ไม่เกี้ยเห็นอะไรเห็นเจ๊ตองข้ามพี่ฟุกอะชื่ออะ
เฮ้ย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 แคมป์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 อยู่ไหนวะแคมป์
เรา มาวิ่งบวกกันดีกว่า
ไม่ได้ battle มันต้องใช้มอเตอร์คอร์ส
ไอ้คนวิ่งบวกคนวิ่งบวกคนวิ่งบวกจัดเลยจัดเลยกูได้จัดคนวิ่งบวกมาเลย
เฮ้ยใครวิ่งบวกใครวิ่งบวกมาดิวิ่งมาบวกวิ่งเหยียบแม่งเลย เฮ้ยเอ้ยเอาไอ้สัตว์จะล้ม
จัดคนวิ่งบวกมาเลย
เฮ้ยเอาให้มันทะลุออกไปนอกแล้ว
อัพกระโดดลงไปเฉยเลยอะ
เอาคนที่อยู่ข้างในก่อนคนที่อยู่ข้างในก่อนคนนอกมาที่หลัง
เวเดอร์ยูนิคอร์นเวเดอร์ยูนิคอร์น
ขายไปเลยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอาเจ๊เจ๊เอาไง
เวเดอร์ยูนิคอร์น
เจ๊
เวเดอร์ยูนิคอร์น
เฮ้ยไอ้เด้ออยู่นี่ก่อน
วีเดอร์ยูนิคอร์น วีเดอร์ยูนิคอร์น
เอ้ยไอ้สัตว์ล้มล้มเย็ดแม่
เวเดอร์ยูนิคอร์น
เอ้ยเอ้ยอย่าทำรถกูไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรล่ะไอ้ยูนิคอร์นเฮ้ย
เฮ้ยอย่าออกไปดิออกไปออกไปออกไปนี่ไงเจ๊เจ๊
มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยไปไหนยูนิคอร์นไอ้สัตว์มึงจัดการเลยเอาเหี้ยนี่ก่อน
เจ๊ทำไรเจ๊
มึงไปไหนยูนิคอร์นไอ้สัตว์หนึ่งหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งไอ้สัตว์ไม่มีพวกเนี่ย
นี่ไง เจ๊นี่ไง
มึงตุ๊ดปะเนี่ยมึงตุ๊ดเปล่า มึงตุ๊ดเปล่าไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยไปหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ เอาเว้ย
ช่วยด้วยโดนลมโอ้ยโดนลม
เอาจัดการเลยพวกมันเอ้ยฆ่ามัน
นี่ไง เจ๊เป็นไร
ฆ่ามันทุกคน
นี่ไงเจ๊
เออ
เอาเพื่อนกันนี่หว่าไกลเวอรี่
เอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออชนเจ๊พวกกันเดียวกันเองแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจ๊โอ้โหตบเจ๊หน้าสั่นโอ้โหล้มไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยไอ้ขายไปดิชนกูไอ้สัตว์
เออเออหัวพี่หัวพี่
ไอ้ขายไปดิมานี่ขายไปดิไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ไปล่อเลยไปล่อ
เออขึ้นรถก่อนดีไอ้เคนทำไป
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์กูขับรถอยู่ไอ้เหี้ยกูขับรถอยู่เคนแป๊บนึงไอ้สัตว์รถกูดิฟ
ไม่ได้ไม่ช่วยเลยอ่ะ
ไอ้เคนตายยัง
ตายแล้ว
โอ้โหใครทำมึงวะเนี่ย
ไอ้สัตว์โดนจามไอ้เหี้ยโอ๊ตโดนจามไอ้สัตว์โดนจามโดนจามโดนจามโดน
ไอ้เหี้ยล้มล้มล้ม ฟุก เฮ้ย ใครเป็นหวัดไอ้สัตว์จามทำไมจามทำไมใครไปรี่ใครไปรี่เอากับพี่เปล่าเฮ้ย
โดนจาม เฮ้ยฆ่าใครไปเรื่อยเลยฆ่าใครไปเรื่อยเลยจาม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 โอ้จาม
เฮ้ยเอาดิ เอาดิเอาดิว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวเลยใครเวลี่มาดิใครเวลี่ เออชนะแล้ว เหนื่อย
โอ้โหผมอ่อยให้พี่เต้ยหรอกจริงๆ
โอ้ได้1,700เอ้ย
โอ้โหกินน้ำได้ 4 กระป๋อง
ได้ที่หนึ่งเลยโยโยโยชิคกดาวชิคกดาว
โอ้ยแฮกแน่นอนว่ะ
yeah yeah <laughs> เมื่อกี้พนำตั้ง 9,000 กว่าเนี่ยได้เงินเบ็ดบ้างไหมเนี่ยกู
ได้คืนมา200 3,000ได้คืนมา3,000
ไม่มีใครลงเบ็ดเลยสิเมื่อกี้เลยไม่มีใครเลยไม่ได้เงินเบ็ด โอเคเจอกันใหม่พันหน้าลาไปก่อนนะพันนี้อย่าลืมฝากกด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายจ้ะบานแจ้